สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ พบกับท่านผู้ชมที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ คลิปนี้สยบข่าวลือข่าวปลอมครับ ว่าจะมีเงินเข้าพันหรือเงินเข้า ห้าพัน กดเงินสดได้นั้น ปลอมครับสยบ เพราะว่าความจริงแล้ว บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดเงินสดได้นั้นนะครับ ความจริงนะครับจะเป็นแบบนี้ เดือนพฤศจิกายนนั้นจะมียังเหลือเงิน จากนี้ไปถึงสิ้นเดือนนะครับ ยังจะมีเหลือ รายการเงินเติมเข้าบัตรอีกหนึ่งวันเท่านั้น และก็มีหนึ่งรายการกดเงินสดได้แน่นอนตัวนี้ นะครับ ก็คือ วันที่ ยี่สิบสอง ครับ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้พิการนะครับ จะมีเงินเข้า สองร้อย สามารถไปกดเป็นเงินสดได้ ซึ่งนี่ความจริงมีเพียงเท่านี้ มีเงินเข้าบัตรหนึ่งวันหนึ่งรายการตามที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับ ส่วนในแวดวงโซเชียลต่างๆ มีข่าวลือข่าวปลอมบอกจากเงินเข้าพันเงินเข้าห้าพันบ้าง อันนั้นสยบไปเลยครับ ข่าวลือข่าวปลอม ความจริง จะมีเงินเข้าอีกเพียงหนึ่งวันหนึ่งรายการ ผู้พิการ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน กดเงินสดได้ สองร้อย บาทครับ สวัสดีครับ